สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ธัญญ่า ตอบกลับหลังมีคนแชทมาว่าเรื่องพญานาค เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา หลังจากที่ทางเพจเฟซบุ๊กลูกสาวพญานาคลาร่า ธัญญ่า ได้มีการโพสต์ภาพเผยแชทไลน์ของชาวเน็ตรายหนึ่ง ที่ทักเข้ามาดูถูกความเชื่อเรื่องพญานาคระบุว่า ตะกี้มีคนทักไลน์แอดมา และใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ ด่าถึงบุพการีและดูถูกความเชื่อของคนอื่น ถ้าไม่เชื่อและไม่ศรัทธาก็อย่ามาดูถูกความเชื่อของคนอื่นเลยค่ะ เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นท่าน ไม่ได้ทรงหรือไม่ใช่ร่างทรงนะคะ เคยบอกไปแล้วค่ะ ท่านไม่ได้มาสิง แต่ท่านมาให้รับรู้ท่านอยู่เหนือหัว ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาดูมาตามนะคะ แฮชแท็กเราไม่ใช่ท่านและท่านไม่ใช่เรา แฮชแท็กเชื่อและศรัทธาด้วยหัวใจ แฮชแท็กศรัทธาพญานาค แฮชแท็กลูกหลานพญานาค ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ